สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับบอนไซลูกทุ่งก็จะยังคงพาพี่น้องอยู่กับเรื่องของการทำกระถางนะครับซึ่งก็สืบเนื่องมาจากมีพี่น้องท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับได้สอบถามกันเข้ามานะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับในการทำกระถางทั้ง2รูปแบบนะครับซึ่งก็ เท่าที่สังเกตดูนะครับยังมีหลายท่าน ยังสงสัย ในเรื่องของอุปกรณ์บ้าง ในเรื่องของขั้นตอนการทำบ้างนะครับ ฉะนั้นนะครับคลิปนี้นะครับผมจึงจะขอ อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์นะครับของการทำกระถางในรูปแบบ ลักษณะ ที่ใช้แบบขึ้นรูปแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้กระเบื้องเป็นฐานนะครับ ในส่วนของการทำกระถาง แบบที่ใช้จานหมุนนะครับผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็หวังว่าคงจะ เป็นประโยชน์นะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับจะพาพี่น้องมาดูอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ต้องใช้ เพื่อให้พี่น้องได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะสามารถนำไปทำนะครับนำไปปฏิบัติได้ถูกต้องนะครับ ผลงานออกมาก็จะได้สมบูรณ์นะครับ เริ่มต้นนะครับการทำกระถางแบบที่2นี้นะครับจะมี อุปกรณ์อยู่2อย่างหลักๆนะครับนั่นก็คือส่วนที่1เป็นแบบขึ้นรูปนะครับ ส่วนที่2ก็เป็นแผ่นกระเบื้องซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวกำหนด ลักษณะของกระถางนะครับว่าจะให้เป็นสี่เหลี่ยมวงกลมวงรีแปดเหลี่ยมหกเหลี่ยมนะครับก็แล้วแต่เราจะ ทำขึ้นมานะครับ ท่านใดสนใจก็ ทักไลน์เข้ามาได้นะครับมาสอบถามกันดูนะครับก็มีแบ่งปันให้นะครับทำให้ได้นะครับ สำหรับท่านที่อยาก ทดสอบฝีมือนะครับ ครับต่อไปเรามาดูกันใกล้ๆว่าเขามีลักษณะอะไรยังไงนะครับสำหรับแบบขึ้นรูป ตัวนี้คือกระเบื้องแผ่นฐานนะครับที่จะเป็นตัวกำหนด รูปร่างของกระถางนะครับ สังเกตดูนะครับผมจะประกอบมา มันจะมี เห็นไหมครับ มันจะมีความหนาของ แผ่นฐานตัวนี้นะครับ ของแผ่นฐานตัวนี้ ความหนาเขานี่ คือระยะห่างจากขอบล่างของแผ่นฐานกับขอบล่าง มาถึงขอบล่างของใบขึ้นรูปตัวนี้นะ นี่คือความหนาของกระเบื้องนะครับความหนาของกระเบื้อง นั่นก็หมายถึงว่าเวลาเราวางลงไปนี่ มันจะมีบ่าของมันอยู่นะครับมีบ่าสังเกตเห็นไหมครับ เป็นบ่าอยู่ ใช้บ่าตัวนี้นะครับวางลงไปนะครับตรงขอบกระเบื้อง พอดีนะครับ ในการทำงานนะครับให้ กดลงไปนะครับ กดลงนิดนึงนะครับไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับในขณะเดียวกันก็ ดันเข้านะครับกดลงกับดันเข้านะครับ แล้วก็เลื่อนพื้นไม่เสมอนะกระเบื้องเดี๋ยว พี่น้องสงสัย จากลักษณะแบบนี้นะครับวางลงไปให้บ่าเขาติดแบบนี้นะครับขึ้นรูปทรายก็หลังจากเอาทรายลงนะครับ มีในคลิปนะครับสังเกตดูในคลิป อันนี้มาอธิบายถึงบ่าตัวนี้นะครับสำหรับท่านที่จะ หากระเบื้องมานะครับกระเบื้องที่จะมาใช้นะครับก็ใช้กระเบื้องสมาร์ทบอร์ดนะครับสมาร์ทบอร์ดหนาประมาณ5มิล6มิลประมาณนี้นะครับให้พอดีกันนะครับกับบ่ากับความหนาของแผ่นฐานตัวนี้ นะครับวางลงไป นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ในส่วนของใบขึ้นทรายนะครับใบขึ้นแบบทราย ไม่จำเป็นต้องลบคมนะครับสำหรับท่านที่จะทำเองนะครับ ทำเอง ไม่จำเป็นต้องลบเหลี่ยมเขาก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาเราปาดทรายนี่มันถึงจะ ลักษณะคมเหลี่ยมของเขานี่จะขูดทรายออกได้ดีนะครับ ต่อไปมาดู ใบขึ้นซีเมนต์นะครับหลังจากเราขึ้นทรายเสร็จเรียบร้อย เราก็ เอาออกเหลือเฉพาะแผ่นนี้ นะครับ ประกอบเข้าไป ครับ เหมือนกันนะครับ เวลาเราลงปูนซีเมนต์แล้วทีนี้เราจะ เอาใบตัวนี้ขึ้นก็ให้วางลักษณะเดียวกัน ใช้บ่าตัวนี้นะครับบ่าตัวนี้วางลงไปตรงขอบ นะครับนี่คือขอบของกระถางนะ ขอบของทรายจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหมือนกันคือกดลงนิดนึง ดันเข้านะครับดันเข้าแล้วก็เลื่อน ดึงเข้าหาตัวเองนะครับดึงเข้าหาตัวเองทิศทางเดียวนะครับทิศทางเดียว จากจุดเริ่มต้นจากมุมนะครับ ดึงเข้ามาดึงเข้ามานะครับ ดึงเข้า ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของสังเกตดูนะครับ จะมีการลบเหลี่ยมลบมุมของเขานะครับสำหรับท่านที่จะทำเองนะครับ ตัวนี้คือเคล็ดลับหนึ่งนะครับ คือถ้าทำเป็นเหลี่ยมเหมือนกับ ใบปาดทรายนี่ ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนการลงน้ำปูนดิบ คือความคมของเขาจะไปขูดเอาน้ำปูนดิบออกนะครับ มันไม่ลักษณะ มันไม่ใช่ลักษณะการลูบนะครับมันเป็นลักษณะการขูดออก มันก็เลยทำให้เนื้องานไม่เนียนนะครับเพราะฉะนั้นต้อง ลบมุมให้เขาโค้งนะครับเวลา เราได้รูปร่างกระถางเสร็จเรียบร้อยเราลงน้ำปูนดิบขั้นตอนสุดท้ายใช่ไหมครับเราจะใช้ตัวนี้เข้าไปลูบ เนื้องานออกมาจะเนียนจะละเอียดนะครับ ต่อไปเรามาดูขอบเขตงานของแบบขึ้นรูปตัวนี้นะครับ สำหรับแบบขึ้นรูปตัวนี้นะครับ ที่ผมใช้ทำมานะครับ ผมใช้ทำเป็น กระถางรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ก็โดยการใช้แผ่นฐานตัวนี้ นะครับ <coughs> ความลึกของเขานะครับความลึกของเขา10 เซนติเมตร ก็ สามารถทำกระถางได้หลายขนาดนะครับแล้วแต่ความชอบแล้วแต่ ลักษณะการใช้งานของกระถางนะครับว่าจะเป็นกระถางชวนชมหรือกระถางบอนไซนะครับซึ่งขนาดก็จะขึ้นอยู่กับ แผ่นกระเบื้องนะครับเราสามารถตัดกระเบื้องแผ่นใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับเอาขนาดนี้ก็ได้นะครับนี่ ก็พิจารณาดูว่า ขนาดของกระถางมันจะสัมพันธ์กับความลึกไหมนะครับ ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปทำกระถางชวนชมหรือกระถางบอนไซ กระถางบอนไซไม้แบบไหนอะไรยังไงนะครับก็แล้วแต่ ให้พิจารณาเองนะครับตัวนี้ว่าจะใช้แผ่นฐานเป็นแบบไหน และต่อไปที่สำคัญนะครับเขาสามารถทำได้ ทุกรูปลักษณ์นะครับ อันนี้สี่เหลี่ยม ถามว่าทำเป็นวงกลมได้ไหมทำเป็นวงกลมได้ไหมได้นะครับ วงกลมได้วงรีก็ได้นะครับเนี่ย ก็ลักษณะเหมือนกันนะครับ ดึงไปนะครับ ลักษณะเดียวกันนะครับแต่นี่มันผมไม่ได้ติดจานหมุนนะครับ <laughs> จริงๆถ้ามีจานหมุนแล้วก็ล็อกไว้หมุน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 นะครับ กระถางก็จะออกมาเป็นทรงวงรีนะครับแต่มีลวดลายแบบนี้ แปดเหลี่ยมได้ไหม ได้นะครับแปดเหลี่ยมก็ได้เช่นกัน ก็เหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้ติดจานหมุนซะ เหมือนกันนะครับ ซึ่ง การที่จะพิจารณาว่าแบบขึ้นรูปแต่ละแบบนี่จะทำกระถางได้รูปทรงไหนบ้างอันนี้มันก็ไม่มีกฎตายตัวนะครับขึ้นอยู่กับความชอบ ขึ้นอยู่กับความชอบ แต่ว่ามันก็ มีกรอบหลวมๆอยู่นะครับอย่างเช่น ลักษณะตัวนี้นะครับ ใบขึ้นรูปตัวนี้นี่ ผมว่าถ้าทำเป็นทรงเหลี่ยมคงจะไม่สวย นะครับ แต่ถามว่าทำได้ไหมได้นะครับ แต่ว่ามันคงจะดูยังไงอยู่นะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับการทำเป็นวงรีกับวงกลมแค่นั้นนะครับในส่วนความคิดของผมนะครับแต่ว่าท่านผู้ชม จะไปต่อยอดหรือดัดแปลงอะไรยังไงก็สุดแท้แต่จินตนาการของแต่ละท่านนะครับ ครับ และนั่นก็คือลักษณะการใช้งานนะครับของแบบขึ้นรูป ในลักษณะแบบนี้นะครับมีเพิ่มเติมนะครับมีเพิ่มเติมนิดหนึ่ง มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะครับสั่งเข้ามา ท่านเขาบอกว่าอยากได้ ความลึกนะครับ15 เซนนะครับ ผมก็เลยทำให้นะครับแต่จริงๆแล้ว ผมยังไม่เคยลองทำนะครับ ที่สูงขนาดนี้นะครับแต่ก็คิดว่าทำได้เพียงแต่จะทำยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าในลักษณะการทำงานของเขานะครับ ต้องกดใช่ไหมครับเพื่อไม่ให้เขาดิ้น แต่คงไม่แตกต่างอะไรกันมากนะครับ เพราะว่าผมเพิ่มขนาดของฐานเขาขึ้นนะสังเกตนะครับ อันนี้สูงขึ้น control ยากควบคุมยากใช่ไหมครับผมก็เลยทำฐานใหญ่ขึ้น ให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับ เวลาเลื่อนก็จะได้ไม่คือเราสามารถ รักษาระดับของเขาได้นะครับ ง่ายๆ คิดว่าคงไม่มีปัญหานะครับสำหรับท่านที่สั่งเข้ามา ความลึก15เซน แต่ถ้าสูงกว่านี้ผมคิดว่าคงมีปัญหาแน่นอนนะครับถ้าสูงๆนี่มันจะคุมยากนะครับ ลักษณะของเขาผมกลัวว่าข้างบนเขาจะดิ้นนะด้วยความสูงของเขา นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับ ในเรื่องของ รายละเอียดของแบบขึ้นรูปตลอดจนการใช้งานนะครับ ครับต่อไปก็ขออนุญาตโชว์สักนิดหนึ่งนะครับโชว์ผลงานสักนิดหนึ่งนะ อันแรกนะครับ เป็นกระถางทรงสี่เหลี่ยม ครับ หนักอยู่นะครับ <laughs> สี่เหลี่ยม เกิดจากใบขึ้นรูปลักษณะแบบนี้นะครับ ท่านใดที่ก็อย่างที่นำเรียนนะครับอยากได้ใบใหญ่กว่านี้ก็เพิ่มขนาดของกระเบื้องนะครับ เกิดจากตัวนี้นะครับ ปั๊บ ต่อไปวงรีนะครับ วงรีเกิดจาก ใบคู่นี้นะครับ เห็นชัดไหมครับ ใบคู่นี้แล้วก็แผ่นฐานในลักษณะ แผ่นฐานก็เป็นวงรีนะครับ ต่อไป แปดเหลี่ยม ทำขาซะเยอะเลย <laughs> เยอะเกินไปนะเอาสี่ขาก็พอนะ ก็เกิดจาก แบบขึ้นรูปคู่นี้นะครับในลักษณะแบบนี้ ก็จะได้มาแบบนี้นะครับ ซึ่ง ขออนุญาตนะครับ อยู่ไหนเอ่ย ใช้กระเบื้องแผ่นฐานตัวนี้นะครับได้เป็นใบนี้ออกมา แบบขึ้นรูปตัวนี้ กระเบื้องแผ่นนี้ได้ใบนี้ ต่อไป อึ๊บ ตัวนี้ ขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับ เกิดจาก ใบขึ้นรูปคู่นี้ลักษณะแบบนี้นะครับลักษณะแบบคู่นี้ ความลึกเท่ากันนะครับกับใบเล็กเมื่อกี้ แต่ว่าใช้แผ่นฐานตัวนี้ เห็นไหมครับสังเกตเห็นไหมครับว่า แบบขึ้นรูป แต่ละชุดนะครับ สามารถ ทำกระถางได้หลายขนาดหลายรูปทรงนะครับ เหลี่ยมลักษณะแบบนี้ ทำเป็นวงกลมก็ได้ทำเป็นวงรีก็ได้ ทำเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ ตัวนี้อเนกประสงค์ทำได้ทุกรูปทรงนะครับ ในความคิดของผมนะครับ ลองวาดภาพดูนะฮะ สังเกตดู เกิดจากแบบขึ้นรูปตัวเดียวกันนะครับ แต่ขนาดแผ่นฐานไม่เท่ากันนะครับ ก็ออกมาเป็นลักษณะ พี่กับน้อง <laughs> นะครับ ครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการแนะนำลักษณะการใช้งานนะครับของแบบขึ้นรูป ซึ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าพี่น้องเราคงจะมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถนำไป ใช้ในการทำกระถางนะครับ จนประสบผลสำเร็จนะครับ ก็ ที่ผ่านมานะครับ ก็มีหลาย ๆ ท่าน ได้ทำแล้วก็ได้ส่งภาพมาให้ดูนะครับ ก็ กดไลค์ให้เลยนะครับ สุดยอดมาก นะฮะสำหรับท่านที่ได้สั่งไปแล้วนะครับ ได้ลงมือทำไปบ้างแล้ว แต่ว่ายังประสบปัญหาอยู่ ก็ ขอให้มีความพยายามนะครับ มันไม่ง่ายสักทีเดียว แต่มันก็ไม่ยากไม่เกินความสามารถนะครับ ฝากนะครับ ลงมือทำแล้วเจอปัญหาตรงจุดไหน ตรงขั้นตอนไหน โทรมาถามผมนะครับไลน์มาถามผมนะครับ ผมรับผิดชอบนะครับ จะให้คำแนะนำกับพี่น้องจนพี่น้องทำได้ นะครับ ก็ อยากให้พี่น้องลองมาทำกันดูนะครับ สนใจก็ทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับทุกท่านที่ได้สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมกัน ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ มีสาระดีๆ จะนำมาให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ได้รับรู้รับทราบกันนะครับ ก็ ไม่หวังอะไรมากมายครับ คือทำคนเดียวมันไม่สนุก อยากให้พี่น้องนี่มาทำด้วยกันนะครับ พูดคุยกันทางช่องทางต่างๆนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับท่านที่แอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับ มีปัญหาอะไรก็สอบถามกันมานะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ครับพูดไปยาวจบไม่เป็น <laughs> นะครับ เอาเป็นว่าพบกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ